ครับ แนวโน้มทองคำแท่งไทย 96.5% ประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 สไตล์เฮียยุทธนะครับ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มไปด้วยกันว่า ตอนนี้ราคาเป็นอย่างไรบ้าง มีทิศทางที่เปลี่ยนแปลงอย่างไร ทองคำแท่งควรทำการซื้อหรือควรทำการขายกันแน่ณจุดปัจจุบันนี้นะครับ เราไปดูด้วยกันเลยนะครับ สมาชิกทุกท่าน เปิดมาที่กราฟ Time Frame ราย Day นะครับ ราย Day รายวันนะครับ ของทองคำแท่งไทยเรานะครับ อันนี้เป็นกราฟทองคำแท่งเราก็ต้องเขียนเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีสมาชิกสับสนนะครับ 96.5% นะครับ โอเคนะ ส่วน Goldspot เดี๋ยวช่วงหลังนะครับ มาถึงเราก็ต้องดูแนวโน้มกันก่อนเลย แนวโน้มจากการเรียนรู้ด้วยหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ ซึ่งจะมีเทคนิคทั้ง 5 ที่จะใช้ในการดูแนวโน้มไปด้วยกันเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เทคนิคต่างๆบอกอะไรกับเราบ้าง เรามาเรียนรู้ด้วยกันใช้เทคนิคแรกครับ การดูแนวโน้มเราต้องใช้เทคนิคอะไรครับสมาชิกทุกท่านแน่นอนครับ หากเราจะดูแนวโน้มชื่อมันก็บอกนะครับ คือเราต้องใช้เทรนด์นะครับ เทรนด์ก็คือแนวโน้ม ซึ่งเราจะใช้เส้นเทรนด์ครับ ไปกันเลยที่กล่องเครื่องมือด้านข้าง กดที่เส้นเฉียงๆครับ 2 ที มันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ เราก็เลือกคำว่า trend line ฮึบ แล้วเราก็ไปใช้เลยครับ เมื่อมีกล่องเครื่องมือแบบนี้มันก็จะง่ายในการที่จะเรียนรู้นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่เส้นแนวรับแนวต้านนะครับ ตอนนี้มีจุด 3 จุดตีเส้นเทรนได้นะครับ เราก็ตีไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วเราก็โคลนนิ่งเส้นเอามาไว้ที่ด้านล่างนะครับ โคลนนิ่ง1เส้นนะครับ แล้วก็นำมาไว้ที่ด้านล่างที่จุดด้านล่างที่อยู่ระหว่างเส้นบน2เส้นนะครับ เรียบร้อยเนาะ หลักการง่ายๆครับ จุด3จุดตีเส้นเทรนได้2เส้นด้านบน ลากเส้นตรงได้1เส้นครับ จุด2จุดลากเส้นตรงได้1เส้นนะครับ เมื่อเราขีดเส้นผ่านจุด2จุดเนี่ยจะได้เส้นตรง1เส้น อันนี้เป็นหลักการชั้น ประถมศึกษานะครับ แล้วเราก็ โคลนนิ่งเส้นเอามาไว้ที่ด้านล่าง1จุดที่อยู่ระหว่างด้านบน2จุดนะครับ ก็ได้เป็น trend line คู่ขนานออกมานะครับ ตอนนี้ยืนยันการลงแล้วด้วยอะไรครับ ด้วยการที่ราคาลูดเส้นเทรนลงมาเรียบร้อยแล้ว สมาชิกสังเกตเห็นได้เลยใช่ไหมครับณตอนนี้นะครับ ราคาเป็นอย่างไร ราคาเป็นอย่างนี้ครับ ราคาลงมาแล้วดีดตัวขึ้น แล้วย่อตัวลง แล้วดีดตัวขึ้น นะครับ แล้วหลังจากนั้น ย่อตัวลงมาทดสอบเส้นเทรน ทดสอบเส้นเทรนแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อครับ แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อสมาชิกทุกท่านจะเห็นได้เลยนะครับว่าณเวลานี้ราคาได้ breakout เส้นเทรนลงมาแล้วนะครับ breakout เส้นเทรนลงมาได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันการลงของเทรนแต่ว่าข้อที่3ของเราอยู่ตรงไหนครับ ข้อที่3ของเราอยู่ที่ตรงนี้ครับ ต้องหลุด low ซึ่ง low อยู่ที่ 32,600 ตรงนี้นะครับ ครู่นะครับ 32,600 ตรงนี้เป็นข้อที่3ที่เรารอนะครับ รอว่าอะไร รอว่าถ้าราคาจะลงจริงๆนะครับ ถ้าราคาจะลงจริงๆ ราคาจะต้องยืนยัน ข้อที่3ข้อนี้ นั่นคือการ breakout เส้นนี้ลงมานะครับ breakout เส้นนี้ลงมานะครับ ถึงจะยืนยันการลงนะครับ ถ้าไม่ break low ซึ่งอยู่ที่ 32,600 บาทตรงนี้ ถ้าไม่เบรกนะครับ ก็แปลว่ามันจะเป็นการย่อเพื่อเด้งขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ สมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงนี้ขอหัวใจรัวๆครับ ที่หน้า TikTok ถ้าเข้าใจตรงนี้ก่อนไปต่อขอหัวใจรัวๆครับ อันนี้สัปดาห์ที่แล้วก็พูดแบบนี้ สัปดาห์ก่อนสัปดาห์ที่แล้วก็พูดแบบนี้ เพราะว่าราคายังไม่สามารถ break low 32,600 บาทลงไปได้ครับ ใครเข้าใจขอหัวใจรัวๆครับ ที่หน้าเพจที่หน้า YouTube ขอ 5 คนละ 1 ตัวครับ เพื่อยืนยันความเข้าใจครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือแนวโน้มที่เกิดขึ้นในตอนนี้ของทองคำแท่ง 96.5% นะครับ เพราะนั้นทุกท่านครอปภาพเก็บไว้ดูได้เลยครับ ครอปภาพเก็บไว้ดูได้เลยครับทุกท่าน ไปต่อนะครับ เมื่อเราได้แนวโน้มแบบนี้เรามาดู RSI เกิดอะไรขึ้นครับ RSI ตอนนี้เนี่ย หลังจากที่ราคา ทำ High ใช่ไหมครับ สักครู่นะครับ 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 มา ตอนนี้เนี่ยราคานะครับ Pivot Point Show High ขึ้นมาแล้วนะครับ 35,000 กับ 30 บาท ทุกท่านเห็นภาพเนาะ หลังจากที่เรา รอคอยมานานนะครับ Pivot จุดนี้แล้ววันนี้ราย Day กราฟ Time Frame ราย Day ก็ยืนยัน High มาให้เราแล้วนะครับ ตอนนี้เราดูอยู่ที่ Time Frame ราย Day นะครับ ทุกๆท่าน ต้องรู้ Time Frame ด้วยนะครับ อย่านำไปใช้ที่ Time Frame ที่เล็กๆนะครับ ถ้าแนวโน้มนี้เอาไปใช้กับ Time Frame ราย 15 นาที หรือราย 1 ชั่วโมง พอร์ตท่านไม่สามารถที่จะมีกำไรได้แน่นอนครับ เพราะอันนี้เป็น Time Frame แนวโน้มของ Time Frame ราย Day นะครับ รายวันวันละแท่ง โอเคนะ เราเห็นไหมครับว่าเมื่อเราได้ High มาแล้วเนี่ย จะเห็นว่า ราคาครับทำ High ที่สูงขึ้นใช่ไหมครับ แต่ RSI ครับ มี High ที่ย่อตัวลง เกิดอะไรขึ้นครับ RSI เกิด Divergence ขึ้นนะครับ ราคายกตัวขึ้นแต่ R Indicator RSI ลดต่ำลงเป็นการขัดแย้งระหว่างราคากับ Indy นะครับ ดังนั้นจึงเกิด Divergence ขึ้น ข้อ 2 อยู่ตรงไหน เราหากันก่อนเลยข้อ 1 เสร็จแล้ว ตอนนี้มันเกิดข้อ 1 แล้วเนาะ RSI เนี่ยเกิดข้อ 1 แล้ว ที่ราย day นะครับ แต่ข้อ 2 อยู่ไหน ข้อ 2 อยู่ต่ำเลยนะครับ ข้อ 2 อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ข้อ 2 ยังไม่เกิดนะครับ รายวันยังไม่มีสัญญาณการขายจาก RSI นะครับ RSI ยังอินดี้ตัวนี้ยังไม่ยืนยันการขายนะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันเนาะ Time Frame ราย Day เข้าใจขอหัวใจรัวๆครับ ว่า RSI ยังไม่มีสัญญาณการขายนะครับ ของ Time Frame ราย Day นะครับ ส่วน Time Frame อื่นอาจจะมีแล้วแต่ราย Day ยังไม่แสดงสัญญาณขายนะครับ ทุกท่านถ้าใครขายมา ตอนนี้ราย Day บอกว่ายังไม่ได้นะ ท่านต้องรอก่อนนะราย Day เป็น Time Frame ใหญ่ครับ ซึ่งเป็นแนวโน้มหลัก เราก็ต้องรอนานนิดนึง แต่จะเกิดไม่เกิดก็ต้องรอครับ นั่นก็คือเราต้องรออะไรครับ รอสัญญาณข้อ 2 นะครับ รอสัญญาณข้อ 2 เพราะนั้น RSI ก็ยังไม่เกิดสัญญาณข้อ 2 โอเคนะทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ หัวใจรัวๆเลยครับ เข้าใจขอหัวใจรัวๆจะได้ไปต่อครับ จะเห็นว่า Time Frame ราย Day เนี่ยค่อนข้างจะต้องรอนานทั้งที่ราคาเนี่ยลงมา ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 33,000 เท่าไหร่เนี่ย 460 ใช่ไหมครับ 33,460 นะครับ แล้วเวลานี้ราคาอยู่ที่ 33,460 ตรงนี้นะครับ เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาลงมาจากไฮที่ 35,000 ก็ลงมาทั้งหมด 1,500 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาลงมาทั้งหมด 1,500 บาทแล้วราย day ยังไม่ให้สัญญาณขายเลยนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับ เราต้องรอการหลุดตรงนี้ครับ นะครับ เราต้องรอการหลุดตรงนี้ครับ หลุดเส้นเทนเส้นแนวรับสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เราต้องรอการหลุดนะครับ รอสัญญาณการหลุดตรงนี้ หลุดเมื่อไหร่ถึงจะลงนะครับ ถ้าไม่หลุดไม่ลงนะครับ สมาชิกทุกท่านราย day บอกว่าอย่างนั้น ถ้าไม่หลุดมันจะแค่เป็นการย่อตัวนะครับ แต่ถ้าหลุดมันก็จะลงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราเลยต้องรอครับราย day ว่างั้นถ้าใครใช้ time frame ราย day จึงต้องทำอย่างนั้นนะครับ ส่วน RSI ยังไม่เกิดข้อ 2 นะครับ ดังนั้นก็ต้องรอเช่นกันราย day บอกว่าให้เรารอนะครับ ใครที่จะเปิดสัญญาณขายด้วยราย day ยังไม่สามารถทำได้ ให้ทำการรอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ โอเคนะ เรียบร้อยครับ วิเคราะห์ราย day เรียบร้อยนะครับ เข้าใจขอหัวใจรัวๆด้วยครับ TikTok ทีนี้เมื่อมีแนวโน้มการย่อตัวลง แต่ยังไม่มีการยืนยันการกลับตัวลง ต้องเข้าใจความต่างของคำว่าย่อตัวกับกลับตัวนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ย่อตัวจะเป็นแค่การพักลงมาแล้ว จะมีการดีดตัวกลับเพื่อทำ new high ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือการย่อตัวนะครับ แต่การกลับตัวนั้นหมายถึงการที่ มี high เรียบร้อยแล้ว แล้วทำการ ลดราคาต่ำลง แล้วก็ราคาก็ลดลงไปเรื่อยๆ จะไม่มี new high ใหม่นั่นเอง นี่คือการกลับตัวนะครับ โอเคนะทุกๆท่าน ไปต่อนะครับ ครอปภาพเก็บไว้ได้เลยครับ อันนี้เป็นภาพรวมของ Time Frame ราย Day บอกว่าให้รอซะแล้ว ยังไม่ได้ให้ขายนะครับใครที่เล่นระยะยาวๆนะครับ เรามาดูที่ time frame ราย 4 ชั่วโมง อันนี้คือแนวโน้มที่วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วัน เสาร์นะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วใช่ไหม วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วัน อาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่า แนวรับก็คือ 33,300 บาทยังเอาอยู่นะครับ เพราะตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 33,513 บาท เห็นไหมครับ 33,513 บาทตรงนั้นนะครับ เป็นราคาณเวลานี้เลยนะครับ ซึ่งก็แปลว่า 33,300 บาทยังไม่หลุดลงไปนะครับ ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ 33,800 บาทก็ยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ ดังนั้น 3 กรณีนี้สำหรับ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงของทองคำแท่ง 96.5% ยังคงเป็นแนวรับแนวต้านเดิมเลยนะครับ แล้วก็ยังต้องรอเลือกกรณีที่ 1 เบรก 33,800 ก็ขึ้นต่อนะครับ กรณีที่ 2 อยู่ระหว่างแนวรับแนวต้านก็จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็กรณีที่ 3 เบรก 33,300 บาทลงไปก็จะทำให้ลงต่อนะครับ ตรงนี้จึงเป็นแนวโน้มเดิมกับสัปดาห์ที่แล้วเลย เข้าใจนะครับ ขอหัวใจรัวๆครับ ใครเข้าใจตรงนี้ ที่หน้าเพจ Facebook ที่หน้า YouTube ขอ 5 คนละ 2 ตัวครับ ถ้าเข้าใจ รูปแบบที่เขียนตรงนี้ นี่เป็นบทวิเคราะห์ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทำไฮสูงสุดไว้ที่ 35,000 นะครับ 35,000 แล้วก็ทำการย่อตัวลงตอนนี้ การย่อตัวลงนั้นมาทำราง downtrend นะครับ เป็น downtrend sideway down นะครับ sideway down อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอการ breakout trend คู่ขนานสีเขียวที่ขีดไว้นั่นนะครับ แนวต้านก็อยู่ที่ด้านบน 33,800 แนวรับอยู่ที่ 33,300 บาท เข้าใจขอหัวใจรัวๆครับ ที่หน้าเพจและหน้า YouTube เข้าใจขอ 5 คนละ 2 ตัวครับ เรียบร้อยครับ ทองคำแท่งไทยยังเป็นการพักตัวออกด้านข้างนะครับ ระหว่างแนวรับกับแนวต้านตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ แล้วสัปดาห์นี้วันนี้เป็นวันอังคารเนาะวันจันทร์วันอังคารยังคงเป็นแนวโน้มเดิมกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ยังไม่ไปไหนเลยนะ ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ 500 บาทนะครับ 500 บาทตามที่เขียนไว้ ครอบภาพเก็บไว้ได้เลยครับ ดังนั้นใครที่เทรดทองคำแท่งไทยก็เลยต้องรอว่าจะเลือกกรณีไหน ตอนนี้ทองคำแท่ง 96.5% เนี่ยเลือกกรณีไหนอยู่ครับ กรณีที่2นะครับ ตอนนี้เขาเลือกแล้วแต่เขาเลือกกรณีที่2อยู่นะครับ เขายังไม่เลือกกรณีที่1ที่จะทำการเบรกขึ้นไปข้างบนยังไม่เลือก กรณีที่3ที่จะเบรกลงด้านล่างก็ยังไม่เลือกครับ เขาเลือกกรณีที่2อยู่ คือการพักตัว sideway down ออกด้านข้างนั่นเองนะครับ เข้าใจขอหัวใจรัวๆด้วยครับที่หน้า TikTok ขอหัวใจรัวๆด้วยครับที่หน้า TikTok ก่อนไปต่อครับ พอเรารู้แนวโน้มราคาทองคำแท่ง 96.5% แล้วว่าเป็นการพักตัว sideway down ออกด้านข้างนะครับ เพื่อรอการเลือกทิศทางว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ของ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงเนาะบอกแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่เทรดที่ Time Frame ที่เล็กกว่านี้ ก็อาจจะมีการเล่นรอบอยู่ในช่วงของการ sideway ปรับฐานข้อที่2เนาะนะมันเลือกกรณีที่2อยู่นะครับระหว่างคู่ขนานสีเขียวเนาะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบตรงนั้น ก็สามารถที่จะเล่นรอบทำกำไรในกรอบตรงนั้น เพราะว่ากรอบสีเขียวคู่ขนานสีเขียวเนี่ย500 บาทนะครับ สามารถเล่นอยู่ในกรอบ 500 บาทได้นะครับ ก็อาจจะสนุกสนานกับการเล่นรอบตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมาชิกท่านใดต้องการลงทุนรอซื้อนี่คงต้องรอดูก่อนนะครับ ส่วนใครที่ต้องการขายนะครับ ท่านก็ต้องพิจารณาแล้วนะครับว่าพักตัวเสร็จแล้วเขาจะเลือกกรณีไหนระหว่าง 1 2 หรือ 3 นะครับ ซึ่งตอนนี้เลือก 2 อยู่เนาะตอนนี้เลือกข้อ 2 อยู่นะครับ 1 กับ 3 จะเลือกทางไหนท่านต้องลุ้นเองแล้วสำหรับใครที่รอที่จะทำกำไรขายด้านบนนั่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้แนวโน้มเนี่ยราย day ก็ยังไม่ฟันธงอะไรนะครับราย day ก็ยังบอกว่าให้รออยู่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ แต่โอกาสที่จะหลุดโลและลงต่อก็มีนะครับ แต่สัญญาณขายของราย day ยังไม่เกิดนะ ดังนั้นเราก็สามารถรอดูได้นะครับ รอดูได้ใครที่จะรอทำกำไรนะรอดูได้ ส่วนใครที่รอซื้อคงต้องรอก่อนนะครับ รอซื้อสะสมต้องรอก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเหมาะสำหรับผู้ที่เล่นรอบทำกำไรนะครับ อยู่ในกรอบ 500 บาทตรงนั้นนะครับ ก็เล่นรอบทำกำไรกันไปนะครับ ซื้อขายขายซื้อว่ากันไปครับ ระหว่างแนวรับกับแนวต้านที่ให้ไว้นะครับ 33,300 บาทกับ 33,800 บาทครับ เป็นแนวรับแนวต้านนะตอนนี้นะครับณเวลานี้นะสัปดาห์นี้ด้วยนะ เพื่อที่จะรอเลือกทางนะครับ โอเคนะ ราคาจะอยู่ในกรอบนี้ได้ไม่นานครับ ได้ไม่กี่สัปดาห์หรอกครับ แล้วเดี๋ยวก็ต้องเลือกทางว่าจะเป็นข้อ 1 หรือข้อ 3 ก็คือเลือกขึ้นหรือเลือกลง ราคาทองคำแท่งไทยก็ต้องเลือกทางอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็อาจจะต้องมีการ 1 คือรอคอยการ breakout นะครับ 2 คือเล่นรอบทำกำไรระหว่างราคาแนวรับแนวต้าน 500 บาทตรงนั้นนะครับ ก็มีให้เลือก 2 ทางนะครับ เราก็ ตัดสินใจด้วยตัวเองเนาะสำหรับ ทองคำแท่งไทยนะครับ ไปที่ Goldspot กันต่อเลยนะครับ มาถึง Goldspot นะครับ เราจะเห็นว่า Goldspot เกิดอะไรขึ้นครับ ที่วิเคราะห์ไว้เมื่อวัน สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่วิเคราะห์ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นว่าราคายังคงอยู่ในแนวรับแนวต้านเดิมอีกเช่นกันนะครับ ขึ้นไปทำ high สูงสุดที่ไหน ที่นี่ครับ สังเกตครับทำ high สูงสุดไว้ที่ 2047.95 เห็นภาพไหมครับ ยังไม่มี new high นะครับ ส่วน low ก็ทำไว้ที่ 1,973 ซึ่งเป็นจุดต่ำนะครับ 1,973 high 2,047 ซึ่งก็อยู่ในแนวโน้มเดิมที่วิเคราะห์ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยหลักการของแนวรับแนวต้านแล้วก็ Fibonacci number นะครับ ก็คือ แนวรับก็คือ 1,973 เนาะ ส่วนแนวต้านก็ 2,040 2,060 2,080 แล้วก็ 2,110 นะครับ ตอนนี้ราคา real time อยู่ที่ 2,000 กับ 24 เหรียญนะครับ เห็นภาพไหมครับ 2,024 เหรียญนะครับ โอเคนะทุกท่านยังคงอยู่ในแนวโน้มเดิมครับ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงบอกแบบนี้เลยนะครับ crop ภาพเก็บไว้ได้เลยครับ สมาชิกทุกท่าน สัปดาห์นี้ราคา Gold Spot ก็ยังอยู่ในแนวโน้มเดิมของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โอเคนะ กำลังเด้งขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะทำคลื่น 2 หรือคลื่น B คลื่นใดคลื่น 1 เนาะ แล้วก็จบคลื่น 1 หรือคลื่น A ไปแล้วที่ 1,973 เหรียญนะครับ 1,973 เป็นคลื่น 1 หรือคลื่น A กำลังเด้งขึ้นทำคลื่น 2 หรือคลื่น B คลื่น 2 จะจบไปแล้วคลื่น 2 หรือ B นี่จะจบไปแล้วหรือยังก็ยังตอบไม่ได้ เพราะว่า Pivot Show High ไว้ที่ 2,000 กับ 47 เหรียญนะครับ ตรงนั้นนะครับ แล้วยังไม่มี New High นะครับ แต่ตราบใดที่ยังไม่หลุด 1,973 ก็ยังไม่ยืนยันการจบลูกคลื่นการเด้งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้องรอเนาะรอว่าราคาจะเลือกอย่างไรนะครับ ระหว่าง เนี่ยครับ เราก็ต้องรอดูตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ เราต้องรอดูที่โล 1,973 เหรียญนะครับว่าถ้าราคาเบรกลงก็จะลงต่อนะครับ ก็จะลงต่อนะครับ แต่ถ้าราคาเบรกขึ้น มันก็จะเด้งขึ้นกลับไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ตรงแนวโน้มนี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็นการพักตัวเนาะ เป็นการพักตัวอยู่นะครับ โอเคนะ ทุกท่าน Gold Spot ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เลยครับ แนวโน้มยังเป็นแนวโน้มเดิมนะครับ แนวรับก็คือ low 1973 ส่วนแนวต้านก็ไล่ไปเลยครับด้วย Fibonacci number นะครับ 2040 2060 2080 แล้วก็ 2110 เหรียญเป็น Fibo 38.2% 50% 61.8% และก็ 78.6% ครับ Fibo 4 แนวต้านตามนี้เลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดมีการเด้งขึ้นทำ new high ที่สูงกว่า 2,000 กับ 47 เหรียญก็มาลุ้นที่แนวต้านถัดไปนะครับ ตามที่ฟิโบนัชชีบอกไว้นะครับ แต่ถ้าย่อตัวลงเราก็ต้องมารอดูว่าแนวรับจะรับอยู่ไหม ใครเข้าใจขอหัวใจรัวๆครับ ในหน้าเพจ Facebook และใน YouTube ครับ เข้าใจแนวโน้มเดิมครับ ก็กด 5 มาคนละ 5 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 นี่คือ Gold Spot นะครับ ยังเป็นแนวโน้มของเดียวกับสัปดาห์ที่แล้วไม่ต้องทำการวิเคราะห์ใหม่เลยครับ โอเคนะสำหรับใครที่เล่นรอบทำกำไรนะครับ นี่ time frame ราย 4 ชั่วโมงเนาะที่จะใช้ time frame ที่ต่ำกว่านี้ในการเล่นรอบทำกำไรก็ขอให้ท่านใช้เทคนิคดีๆนะครับ ขึ้นก็ซื้อไอ้ขึ้นก็ขายลงก็ซื้อนะครับ เน้นไปทางหน้า high ถ้าทำสูงๆเราก็เน้นด้านขายเอาไว้นะครับ เพราะว่าเด้งขึ้นมาเพื่อที่จะย่อลงทำ new low อีกครั้งหนึ่งนะ ดังนั้นตรงนี้เราต้องเน้นว่าถ้าราคาขึ้นสูง ชนแนวต้านสูงๆ เราก็เปิดสถานะขายเก็บไม้ไว้ได้นะครับ เก็บไม้ไว้ได้เนาะหรือจะไป follow sell ตอนที่มันหลุด lower low ที่ 1973 ก็ได้นะครับ เราก็ค่อยยืนยันการหลุดเราก็ follow sell ขายตามลงไปได้นะครับ ตรงนี้ก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับ Gold Spot โอเคนะครับทุกท่านเข้าใจตรงกันวันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้แล้ว จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วไม่ใช่จากลา วันนี้บทวิเคราะห์ การวิเคราะห์ทองคำแท่งไทย การวิเคราะห์ Gold Spot ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ง่ายมากเลยนะครับ ส่วน Gold Spot ก็ใช้แค่ฟิโบนัชชีกับจุดต่ำเท่านั้นเองจุดสูงจุดต่ำแล้วก็ฟิโบนัชชีก็สามารถที่จะดูแนวโน้มของราคาได้ ตรงนี้ก็ให้สมาชิกลองไปฝึกฝนดูนะครับ ด้วยหนังสือจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับ ก็มีเทคนิคอยู่ 5 ชนิดอยู่ในนี้ ก็ลองไปฝึกทบทวนเทคนิคกันดูนะครับ แล้วก็ลองฝึกใช้กันนะครับ วันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสมาชิกทุกท่านขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ พบกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ